เร็วมากคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของคนดังนั่งเคลียร์กับคุณเดย์ฟรีแมนวันนี้เราคุยกันในเบรกสุดท้ายถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่
ค่ะ
วันนี้เราเชื่อแล้วว่าพี่เดย์เป็นแม่ที่น่ารักมาก
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอดทนเพื่อคำว่าแม่ที่แท้จริงอาจจะยิ่งศักดิ์ซึ้งใจคำเดียวคำพูดที่บอกว่าอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นเมียแล้วก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนที่รักของใครต่อใครได้อย่าง
เต็มที่
เต็มที่และภูมิใจ
ทำหน้าที่ที่
เออเต็มที่เพราะเธอไม่เธอไม่ใช่ถูกต้องแต่วันนี้เธอเกิดมาเพื่อเป็นแม่ทุกวันนี้เลี้ยงลูกยังไงบ้าง
ศรีภรรยาใช่ ก็ตอนนี้เอ่อ ก็คือลูกไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วเข้าปหนึ่งแล้วแต่ต้อง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็คือดูแลด้วยตัวเองตลอดแล้วก็ถ้าเกิดไปทำงาน
ตอนนี้เรียนป หนึ่งโรงเรียนประจำ
โรงเรียนประจำค่ะอยู่
แล้วเอาไปรับกลับยังไง
ต้องไปเยี่ยมทุกวันเสาร์อาทิตย์ ที่ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็
ล่ะคะ อยู่จังหวัดอะไรคะเลี้ยง
อยู่จังหวัดลพบุรีโรงเรียนสัตยาศัยของดรอาจองค์
อื
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็น
ม โรงเรียนเขารับเหรอคะ
เป็นบุญ นี่แหละเดถึงได้บอกว่าเดหาโรงเรียนที่ดีที่สุดอาจารย์เชื่อไหมเพราะว่าโรงเรียนนี้คุณแม่ต้องไปสอบทำข้อสอบรอบแรกแล้วก็
ก็ใช่
อาจารย์ก็ต้องสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ต้องเข้าค่ายนี่แหละคือปัญหาแรกที่ว่าเราจะอยู่ในสังคม กับโรงเรียนได้ยังไง
ประทานโทษนะคะแค่เอกสารและหลักฐานความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่ครบเด็กที่อยู่ในวัยเรียนเขาไม่รับนะคะ
เป็นผู้ปกครองค่ะ เป็นผู้ปกครองค่ะแล้วก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงอยากให้เรียนที่นี่
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะได้อยู่ในสังคมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็คนที่จิตใจดีเพราะว่าพอเขาถ้าเกิดเขาสอบเข้าได้ที่นี่เดย์ถือว่าเดย์ได้ทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่แล้วถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้ตายไปมาลืนเดินรถเดินออกไปแล้วโดนรถชนตายเนี่ยหมดห่วงกับเรื่องที่ว่าลูกจะยังไงเพราะว่าฐานรากก็คือ ทรัพย์สินบ้านช่องเราเตรียมไว้ให้บ้างแล้วแล้วก็ พื้นฐานในการศึกษาเราก็ฝากฝังไว้ในแหล่งที่ดีที่สุด เราไม่ได้ไปโปรโมทโรงเรียนเพียงแต่ว่าโรงเรียนเนี้ย อาจารย์คิดดูหนูแต่งสภาพเพศนี้เข้าไปอ่ะก็คือไม่ได้ไม่ได้ออกสภาพอย่างนี้นะก็คือมอมแมมธรรมดาก็คือปกติคือชาวบ้านแล้วเสร็จแล้วพอไปในโรงเรียนอ่ะฉันจะเข้าค่ายไหนเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาให้ไปพักอีกหออีกไกลๆฝ่ายแม่ถึงพ่อกับแม่ไปด้วยกันพ่อก็ต้องพักอีกที่แม่ก็พักอีกที่หนึ่ง
แล้วเธอไปพักตรงไหน
และดิฉันไปนั่งแล้วเขาบอกว่าพอพ่อก็ประกาศเสร็จดิฉันไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะนั่งเฉยๆเสร็จแล้วคุณครูท่านหนึ่งเดินมาแล้วก็จูงมือคุณแม่เชิญพักทางนี้ค่ะหนูรู้เลยว่าโรงเรียนเนี้ยมีจิต คิดยังไงและลูกหนูจะอยู่อย่างปลอดภัยยังไง
เพราะเขาให้เกียรติเธอ
เพราะเขาให้เกียรติในความที่เป็นตัวเราอย่างนี้
เด็กมีบุญมาก
เขาคงทำบุญมาดี
เพราะเธอรักเด็กเพราะเธอรักเด็ก อะไรก็ตามที่ดูแลเด็กและ support เด็กคนนี้ก็จะได้รับการดูแลไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่ฉันคิดในใจลึกๆพี่เดย์ทำหน้าที่แม่มีคนบอกว่าพี่เดย์เป็นคนเก็บรายละเอียดยิ่งกว่าผู้หญิงที่เป็นแม่จริงๆบางคนอีกเธอซักเสื้อซักผ้าดูแลถุงเท้ารองเท้าตัดเล็บหวีผมแปรงฟงแปรงฟันเธอสอนหมดทุกอย่างประทานโทษเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเธอทำหมดเลยแล้วเธอยังเก็บรายละเอียดในเรื่องการศึกษาวันนี้เธอมีอะไรมาบอกบ้างในความภูมิใจของลูก
อันนี้อันนี้คือความน่ารักของเขาค่ะเราก็คืออาจารย์ฟังก่อนว่า เด็กๆเนี่ยเราเขาบอกว่าให้แสดงความรักโดยการกอดจริงๆแล้วพ่อแม่เราก็คงจะแสดงแต่เราเด็กเกินไปโดยที่เราไม่รู้จำไม่จำความไม่ได้เออแล้วเขาไม่กอดหรอกเพราะว่าพ่อแม่เป็นกรรมกรเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะแล้วเขากลัวว่าไปเอาสิ่งสกปรกแล้วมากอดเด็กแล้วเมืองไทยเป็นเมืองร้อนอ่ะมันเป็นไม่ใช่วัฒนธรรมไทยที่จะมากอดกันตัวเหนียวเหนอะหนะถูกไหมคะ
สมัยโบราณไม่ค่อยกอด แล้วเธอกอดลูกไหม
แต่กอดลูกเพราะว่าในเมื่อเขาบอกอย่างนี้เพื่อให้ความอบอุ่นกับเขาเพื่อให้รู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วก็จะสอนเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางอย่างเขาอาจจะจำความไม่ได้ไม่มีใครจำความได้หรอกว่าตอนแรกเกิดจนถึงอนุบาลสามเนี่ย เป็นยังไงมีประสบการณ์อะไรมาบ้างเดย์ก็เลยบันทึกไว้เป็นเรื่องเพราะเดย์เคยออกหนังสือสองเล่มแต่มันเป็นเกี่ยวกับการทำงานแต่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้ออกมาขายโดยตรงแต่เพียงแต่ว่าพอมันสำเร็จรวมเป็นเล่มแล้วแต่ยังไม่ได้ไปสำนักพิมพ์ไหนนะคะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครจะยอมรับไอ้ข้อเขียนอันนี้ของเราแต่เป็นเป็นเพียงเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเขาเริ่มโตยังไงอะไรยังไงแล้วเราดูแลเขาแบบไหนแล้วมีวิธีสอนในนั้นแบบไหน
ประสบการณ์จากการเป็นแม่ตัวจริงของเดย์ฟรีแมน
ถูกต้องค่ะว่าจะเลี้ยงลูกออกมายังไง
กะว่าจะตั้งชื่อหนังสือว่ายังไง
แม่ของหนูเป็นผู้ชาย เพราะเดย์บอกแล้วว่าเดย์ไม่ได้ปิดบังเขาว่าเพศสภาพเราเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเราจะบอกว่าเราก็เป็นแม่ได้ทั้งทั้งที่เราเป็นผู้ชายแบบนี้ให้เขายอมรับในตัวตนที่เป็นเราเหมือนพ่อเรายอมรับเราที่เราเป็นแบบนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดขอให้เป็นคนดีเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาอยากจะเก่งเลขเก่งวิทยาศาสตร์เราไม่ได้ไปเคี่ยวเข็นเขาอยากจะเล่นกีฬาเก่งหรือเขาจะไม่เก่งอะไรเลยเราไม่ไปเคี่ยวเข็นเขาขออย่างเดียว ขอให้เขาเป็นคนดีเหมือนที่เราเอาเขาไปโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้คือเขาไม่ได้ต้องการเด็กเก่งแต่เขาต้องการสอนให้เด็กเป็นคนดี
เราคิดว่าวันหนึ่งหนังสือเล่มนี้จะต้องอยู่บนแผงและเป็น bestseller แน่นอนและไม่แน่อาจจะมีการแปลเป็นทุกภาษาและขายไปทั่วโลกมั่นใจครับว่าความจริงใจของคุณเดย์ฟรีแมนที่มีต่อลูกและพยายามเก็บทุกรายละเอียดและบันทึกไว้ด้วยตัวอักษรจากความเป็นแม่ที่แท้จริงจะต้องได้รับความสำเร็จแน่นอนและบนโต๊ะเนี่ยเห็นบอกว่ามีผลงานอะไรสั้นๆอยากเห็นจังเลย
ก็เนี่ยค่ะอาจารย์นี่คืออนุบาลหนึ่งเขาก็เรียนคอมพิวเตอร์แล้วแล้วเขาก็จะทำการ์ดวันแม่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเขาก็จะภาษาเด็กๆของเขาว่าเขาคุณครูถามว่าวันแม่อยากให้อะไรแม่อยากบอกอะไรแม่เขาก็จะบอกอย่างนี้พออนุบาลหนึ่งเขาบอกอะไรนะคะอาจารย์ลองอ่านสิตามภาษาเด็กเขาอะ
อนุบาลหนึ่งทับสองหนูรักแม่ครับเป็นเด็กดี นะพอถึงอนุบาลสองหนูหนูอยากจะซื้อเค้กให้แม่ แม่อยากกินเค้กเหรอ อันนี้อ่านไม่ออกสีเหลืองนะเดียไม่อยากจะบอกเดียไม่ได้เอาแว่นขึ้นมานะคะเออแล้วมีจดหมงจดหมาย
แล้วก็ นี่ขนาดเด็กอนุบาลแล้วก็ครูสอนให้เขียนจดหมายเขาก็เขียนจดหมายมาหาแม่ซึ่งเราก็เอ๊ะจดหมายใครเอ๊ะทำไมลายมือคุณพอเราเปิดอ่านดูแล้วเขาก็
อ่ะ อ่ะจดหมายไหนดูสิเขาส่งจดหมายอะไรมา
รู้สึกว่า
อุ้ยตายลายมือเป็นดินสอนะ ถึงแม่ที่เคารพแม่สบายดีหรือเปล่าครับหนูจะสอบแล้วแม่ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะผมจะเป็นคนดีตั้งใจเรียนเพื่อให้แม่มีความสุขและจะได้ดูแลแม่นะครับอุ้ยดูสิมันคิดจะดูแลแม่ปลอตอบกลับมาด้วยนะครับใช้ที่อยู่ของโรงเรียนอ๋อเขาให้ส่งตอบกลับว่าแม่ได้รับ
ถูกต้องค่ะ
ลูกหัดเขียนจดหมายเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์คงต้องขอออกตัวและเรียนคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกว่าเราไม่ใช่รายการ Opportunist ฉกฉวยโอกาสและเอาเด็กมาออกรายการทีวีทำให้เกิดความรู้สึกอะไรก็ตามแต่เนื่องจากรายการคนดังนั่งเคลียร์เป็นรายการจริงที่เราไม่เฟกเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกสุดที่รักของคุณเดย์ฟรีแมนมาด้วยเราอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสเห็นหน้าลูกนิดหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่ารายการของเราเป็นรายการจริงนะครับเชิญครับเอามาหาแม่ลูก
สวัสดีก่อนลูก
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
อ่ำครับ
มานี่ลูกมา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 
ไปไปหา
อ่ามาหา
คุณยายไปหาคุณยายก่อนหน่อยลูก
มาคุณยายตายตายแล้วทำไมเธอบอกลูกว่าเป็นคุณยายล่ะคนนี้เป็นใครลูกคนนี้เป็นใครลูก
แม่
แม่ชื่อแม่อะไรแม่เด
แม่ดี
แม่เดไหนรักแม่เดไหมลูกเอาไปหอมแก้มแม่เดให้ดูทีหนึ่งสิลูกอืมเอาอุ้มนั่งตักไปเลย
อ่ะนั่งตักแม่
นะ
โตแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
อภิเดคนจำนวนมากบนโลกใบนี้เขาฝันอยากจะมีลูกโดยเฉพาะผู้หญิงบางคนก็ไม่มีลูกพี่เดโชคดี
เดี๋ยวถึงได้บอกว่าเดี๋ยวโชคดีและมีความสุขมาก
พี่เดใช่พี่เดโชคดีกว่าผู้หญิงหลายคนที่ไม่มีลูกหรือกระเทยจำนวนมากทีเดียวที่เขาใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขอาจจะสมบูรณ์พร้อมพรั่งกว่าพี่เดแต่เขาก็ยังไม่เคยคิดถึงการที่อยากจะมีลูกอยากให้พี่เดพูดฝากสักนิดหนึ่งในเรื่องของการมีลูก
ก็คือเรื่องนี้จริงๆอย่างที่บอกอะค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกบางทีถ้าเกิดเรามีโอกาสเราอาจจะเริ่มต้นจากที่จะดูแลอุปการะที่ไม่ใช่ญาติหรืออาจจะเป็นจากหลานๆเราเองนี่แหละค่ะแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นของเขานั่นคือความสุขของเรามากที่สุดแต่ถ้า มีโอกาสที่ดีที่สุดก็คือเขารักเราแล้วเรารักเขาเหมือนแม่กับลูกกันอย่างนี้นะคะมันคือสุดยอดแล้วในชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไรเราต้องหาคำตอบให้ตัวเองให้ได้และในวันนี้ดิฉันก็รู้แล้วว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุกึ่งศตวรรษเนี่ยที่หามาทั้งชีวิตความสุขของชีวิตคืออะไรอันนี้คือคำตอบของดิฉันค่ะ
ไม่ตายแล้วลูกจ๋านี่จดหมายที่ลูกเขียนส่งมาทางไปรษณีย์ให้แม่ตอบใช่ไหมลูกไหนลูกอ่านสิลูกอ่านดังๆเลยลูกไหนอ่านสิ
ใช่ไหมลูก อ่านแล้ว
ถึงแม่แม่เดย์ครับ
แดงบางลูก อืมอ่าน
อ่า
เคารพ
ต่อ อ่า
แม่สบายดีหรือเปล่าครับหนูจะสอบแล้วแม่ช่วยเป็นกำลังใจให้หนู นะ จะเป็นคนดีตั้งใจเรียนเพื่อ ให้แม่มีความสุขและจะ ได้ดูแลแม่นะครับ ด้วยความรักและเคารพสรัญฉันทกโล
อืม อะไรอีกต่อ
ปลอ
ปลอตอบ
ปลอตอบ กลับมาด้วยนะครับ ใช้ที่อยู่ของโรงเรียน
อืม
อ่ะแม่เด ลูกอ่านเสร็จแล้วเอาแม่เดตอบสิฉันอยากฟังว่าเธอตอบแม่ลูกเธอยังไงตอบเดี๋ยวนี้ตอบสด
อ๋อ อ่าตอบนะอ่ำลูกรักแม่มีความสุขมากไม่ได้รับจดหมายของหนูอ่ำรู้หรือเปล่าว่าจดหมายที่แม่เขียนและส่งทางไปรษณีย์จริงๆตอนแม่เรียนชั้นประถมปลายแต่จดหมายฉบับแรกของหนูหนูทำได้ตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กอนุบาลสามช่วงนี้ใกล้สอบตั้งใจเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะลูกทำตัวเป็นที่รักของแม่คุณครูและเพื่อนๆกับคนรอบข้างทุกคนรักลูกอ่ำที่สุดในโลก
หอมลูกเซ เอาหอมแม่เซ อืมตายแล้วคุณผู้ชม มีรูปวาดด้วยเหรอใครวาดรูปแม่หรือแม่วาดรูปลูก
อันนี้เขาจะเป็นคำกรที่เขาเขียนส่งโรงเรียนค่ะแล้วนี่เขาวาดแม่กันเนี่ยเขาวาดแม่กับตัวเขา
ไหนแม่ อุ้ยตายตายดูแม่มันหุ่นไร้กาน่าเกลียดมากเลยทำไมเขาจินตนาการพี่เดย์เป็นแบบนี้ล่ะ แล้วข้างบนนี่อะไรดำๆนะอีแร้งบินอยู่หรือไงคะเด่นนกเหรอคะเอาคุณพระคุณเจ้าอุ้ยแต่เขาเขียนนะอ่ำรักแม่ครับได้คะแนนด้วยคุณครูก็ตรวจแล้วเนาะอันนี้เก็บให้แม่ใช่ไหมลูกตรงไหนไหนรูปไหนแม่ลูกไหนดูสิคนไหนแม่โอ้ยตายแม่ตัวแบบนี้เหรอลูกเหรอหน้าแม่สวยไหมลูก
สวยไหม
สวยไหมสวยเหรอจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาเป็นสนุกสนานนะคุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะที่ทำให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่ารายการคนดังนั่งเคลียร์ต้องเป็นรายการในดวงใจคุณผู้ชมแน่เลยนะครับผมพูดได้ประโยคเดียวสั้นๆว่าความจริงคือสิ่งไม่ตายอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้จะโกหกกันแค่ไหนผมไม่รู้แต่นี่คือความจริงที่รายการคนดังนั่งเคลียร์นำมาเสนอกับคุณผู้ชมสังคมไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ทำให้สังคมไทยต้องเตรียมตัวยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและมันเป็นความจริงด้วยและพูดได้ประโยคเดียวครับว่าแม่ลูกคู่นี้เขามีความรักที่บริสุทธิ์จริงๆและสังคมจะต้องยอมรับและเป็นกำลังใจให้กับความรักของแม่ลูกคู่นี้ให้ประสบความสำเร็จและเป็นตัวอย่างของแม่ลูกอีกหนึ่งคู่บนสังคมไทยสมัยใหม่ครับขอขอบคุณ B plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศสผิวเด้งใสลูกขุมขนฟิตกระชับการันตีในเจ็ดวันโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เดย์กับน้องอ่ำมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณคนดูด้วยลูกสวัสดีค่ะ
ขอให้แม่ลูกมีความสุขพบกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หอมลูกหอมลูกขึ้นมานี่ลูกมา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 โอ้ยน่ารักมากลูกตายแล้วหลานฉันอืม น่ารักมากลูก